ครับ สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะกลับมาดูดวงของคนที่ เกิดในราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนกันยาที่จะมาถึงนะครับ มาดูกันว่าการเงินการงานนะครับ ตลอดไปถึง คู่ครองและสุขภาพเป็นยังไงกันบ้างนะครับ มาดูใบแรกกันเลยครับ ใบแรกก็เป็นการเงินนะครับ ดูการเงินของคนที่เกิดใน ราศีกรกฎนะครับ ได้นะครับ The Moon นะฮะ The Moon หมายถึงอะไร The Moon หมายถึง เขาเรียกว่าอะไร ความท้อแท้ ความอึมครึมนะครับ มันเป็นความว้าเหว่มันเป็นความรู้สึกอะนะครับ The Moon เนี่ยมันจะเป็นความรู้สึก ช่วง เดือนกันยาเนี่ยเป็นอีกหนึ่งเดือนที่ ชาวราศีกรกฎจะต้องรู้สึกเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ อาจจะต้องมีเรื่องใช้จ่ายเยอะพอสมควร เพราะฉะนั้นเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่คนที่เกิดในราศีกรกฎต้องมีความ ระมัดระวังหรือมีการวางแผนในการใช้จ่ายเงินพอสมควรนะครับ แต่หลักๆนะครับ The Moon ก็ไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องเดือดร้อนหนัก เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องของอารมณ์นะครับ เรื่องของอารมณ์เนี่ยมันหมายถึงเราอาจจะคิดไปก่อนว่าการเงินมันจะเป็นอย่างงู้นอย่างนี้ อาจจะทำให้เราความคิดมันเหมือนกับทำให้เราลำบากมาก แต่ ความเป็นจริงมันอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น แต่อย่างไรก็ดี เราไพ่ออกมาอย่างนี้ก็ต้องมีความระมัดระวังในการใช้จ่ายเงินเป็นอีกหนึ่งเดือนครับที่มีความอึดอัด ทางด้านความรู้สึกเกี่ยวกับเรื่องของการเงินนะครับ แต่ก็ไม่นานแล้วก็จะผ่านไปได้นะครับ มาดูเรื่องของการงานของชาวราศีกรกฎกันบ้างนะครับ การงานเอามานี้แล้วกันนะครับ การงานนะครับ การงานได้อะไรเอ่ย การงานได้หนึ่งไม้เท้านะครับหนึ่งไม้เท้าหมายนั่นหมายถึงการเริ่มต้นที่ดีนะครับ หนึ่งไม้เท้านั่นหมายถึงการเริ่มต้นที่ดีนะครับนั้น มองยังไงได้มั่งนะครับ มอง หนึ่งเลยคนที่ยังไม่มีงานทำหรือตกงานอยู่มีโอกาสที่จะขยับขยายการหางานหรือมีงานใหม่ๆเข้ามา หรือคนที่ยังว่างงานอยู่หรืองานที่มันน้อยเนี่ยอาจจะมีการเริ่มต้นที่มันดีขึ้น หรือคนที่มอง ช่วงเนี้ยเป็นช่วง เขาเรียกว่าขยับขยายนะฮะร้านนะครับ หรืออยากจะสอบเลื่อนตำแหน่งหรือจะทำอะไรที่มันเกี่ยวกับการก้าวหน้าของการงานมีโอกาสที่ดีในช่วงนี้ครับมันจะมีการเริ่มต้นใหม่ๆเกิดขึ้นในช่วงนี้นะเพราะฉะนั้นการงานเนี่ยมองแล้วให้ผลบวกค่อนข้างดีนะครับ ถึงจะไม่ดีมาก เหมือนกับใบอื่นๆ แต่ว่าเป็นใบหนึ่งที่ใช้ได้ทีเดียวครับ การงานที่เคยมีปัญหาเคยติดขัดอยู่เป็นช่วงเวลานี้ ช่วงเวลาหนึ่งที่จะปรับตัวดีขึ้นนะครับ การงานเริ่มผ่อนคลายที่มันมีปัญหาเริ่มจะผ่อนคลาย เป็นการเริ่มต้นที่ดีหลายๆอย่างเกิดขึ้นเกี่ยวกับการงาน เพราะฉะนั้นการงานเนี่ยก็ดูแล้วไม่น่าจะ มีปัญหาอะไรมากกับคนที่เกิดในราศีกรกฎนะเป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่การงานค่อนข้างปรับตัวดีขึ้นนะครับ มาดูเรื่องความรักดีกว่านะครับ ความรัก โอ้โหความรัก สามดาบนะครับสามดาบสามดาบนี่ บอกยังไงดีสามดาบ สามดาบเนี่ยก็หมายถึงการปวดใจนะครับการทะเลาะเบาะแว้งนะครับการหนักใจ ตกความรักอย่างนี้นะครับ อันดับแรกเลยนะครับคนที่ครองคู่อยู่เนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับเรื่องของอารมณ์นะครับเป็นอีกหนึ่งเวลาช่วงเวลาที่อยู่กันแล้วรู้สึก มีความเบื่อหน่ายมีความอึดอัดให้กันนะครับระวังเรื่องของปากเสียงเอาไว้นะครับหรือคนที่ยังไม่มีคู่เนี่ยมองหาใครสักคน ช่วงนี้ไม่มีเข้ามานะครับจะไปบอกรักใครก็อย่าเพิ่งไปพูดดีกว่านะครับอกหักเอาดื้อๆสามดาบเป็นอีกหนึ่งใบที่ไม่ค่อยดีกับความรักเลยครับ ดูแล้วค่อนข้างเหนื่อยเกี่ยวกับเรื่องความรักมีปัญหาจุกๆจิกๆให้แก้อยู่กันแบบเบื่อหน่ายอยู่กันแบบจำทนอยู่กันแบบ ต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์เป็นอีกหนึ่งเดือนที่ความรักดูแลอึดอัดนะครับ มาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะครับ สุขภาพ5ไม้เท้านะ5ไม้เท้าหมายถึงการต่อสู้การแข่งขัน การต่อสู้นี่หมายถึงอะไรมั่งนะครับการต่อสู้ก็บอกได้หลายอย่างนะครับ ถ้ามองเรื่องของการต่อสู้เนี่ย โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยมันก็จะเป็นจุกๆจิกๆนะครับเป็นละหายเป็นให้หายอยู่เงี้ยมันเหมือนกับไม่หายขาดสักทีมันก็ต้องเหนื่อยกับโรคภัยไข้เจ็บนิดนึงนะครับก็ต้องดูแลสุขภาพกันหน่อยแต่หนักๆอื่นๆอะไรเนี่ยช่วงนี้ก็ไม่มีเข้ามาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับก็ดูแล้วเนี่ยมันจะเป็นหายากนิดนึงนะครับต้องดูแลกันนิดนึงส่วนคนที่มีโรคประจำตัวแล้วก็ต้องระมัดระวังให้มากยิ่งขึ้นนะครับแต่หนักๆไม่มีช่วงนี้นะครับครับสำหรับคนที่จบใน สำหรับดวงของคนที่นะครับเกิดในราศีกรกฎผมก็ต้องขอจบ ไว้เท่านี้ด้วยนะครับถ้าเกิดมีอะไรที่ผิดพลาดและขัดข้องอยู่บ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสวัสดีครับ